สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Motorcycle 168 นะครับ มารีวิว Honda Forza 300 นะครับ คันนี้ปี 2019 ABS นะครับ รถเจ้าของเดียวนะครับ นี่รีโมทและไม้ติมนะครับ มีให้นะครับ ครบเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับเดิมๆสีดำเทานะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 21,000 นะครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยแต่งเครื่องนะครับ ไม่ไล่ข้าง ไม่มีแคม ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆนะครับ เจ้าของสายจอดนะครับ ดอกยางนะครับ ก็แน่นๆเลยนะครับ นี่ดูหนาๆเลยนะครับ กระจก พับได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับ นี่ครับช่างเดิมๆนะครับ กองอยู่ครบไม่มีการแกะแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิวไฟฟ้าใช้ได้นะครับ จะมีแต่งก็มีแค่คิวหน้านะครับ เป็นแบบสโมกนะครับ เครื่องปกตินะครับ ไม่มีดังนะครับ ท่อเดิมไม่ผ่านะครับ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนให้ 100% นะครับ ซื้อรถบ้านโดยตรงนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ก็ฟังรายละเอียดเนาะ รายละเอียดนะครับ คันนี้รถปี 2019 นะครับ มี ABS นะครับ ชิวไฟฟ้าปรับได้นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มีรีโมท มีไม้ติมให้ 2 อันนะครับ จากศูนย์มาเลยนะครับ แล้วก็ยางหน้าหลังนะครับ ดอก ยังเหลือๆเลยครับ เหลือเยอะเลยนะครับ นี่ ปลายท่อก็พ่นสีทนความร้อนให้ใหม่นะครับ จะได้ดำทั้งคันนะครับ สวยๆนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับ คันนี้เปิดที่ 89,900 นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนให้ 100% นะครับ เดี๋ยวมีถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายให้อีกนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ 89,900 นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันการโอนนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นได้หมดเลยนะครับ สำหรับคนที่หารถขี่ไปทำงานนะครับ หรือขี่เที่ยวนะครับ คันนี้เหมาะครับ 300 ซีซีนะครับ 1 สูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ นิ่มๆเลยนะครับ กระจกก็ปรับพับได้นะครับ จะเก็บหรือจะเปิดออกก็ได้นะครับ แล้วก็ชิวหน้าเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ นะ ก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0908989111 นะครับ รถอยู่รังสิตปทุมธานีนะครับ จัดส่งในทั่วประเทศเก็บเงินได้ทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ